สวัสดีครับ Up to me กันที่นะครับ ยังอยู่ที่อำเภอสังขละบุรีนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี ครับวันนี้เราพามาเที่ยว นะครับ เที่ยว ในป่านะครับ ในป่า ก็เป็นโรงเรียนนะครับ ตัวนี้ก็คือโรงเรียน บ้านห้วยกบนะครับ ตำบลหนองรู อำเภอ สังขละบุรีนะครับ ก็เป็นโรงเรียนที่เข้ามา ในพื้นที่ห่างไกล นะครับ จากชุมชน นี้วันนี้เราจะเดินทางกันไปที่ โรงเรียนสาขานะครับ โรงเรียนสาขา ก็คืออยู่เข้าไปอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นโรงเรียนสาขา เราเรียกว่าโรงเรียนสาขาปะไรโหนกนะครับ ออกจากโรงเรียนนะครับ ในช่วงประมาณ แปดโมงครึ่งนะครับ ตอนเช้า ก็จากโรงเรียนนะครับ ก็เลี้ยวขวาไปต่อนะครับ จากถนนทางที่เรามา อันนี้ก็คือจะเป็นกล้องมือถือนะครับ จะเป็นอีก มุมอีกข้างหนึ่ง ซึ่ง GoPro นี่คือเมมเต็มนะฮะ กอภาพนิดหนึ่งนะครับ หมู่บ้านนะครับ ข้อมูลเฉพาะก็คือ ทำอาชีพเกษตรกรนะครับ ปลูกข้าวนะครับ ยางพารา ปาล์มนะครับ แล้วก็ทำไม้กวาด ทอผ้า นะครับ ก็เป็นอาชีพ ทำ ลักษณะวิถีชีวิตชนบททั่วไปนะครับ ถนนนะครับทางมาก็ยังดีอยู่นะครับ ยังเป็นทาง ถนนคอนกรีตนะครับ ถนนเทปูน ทีนี้วันนี้ที่จะไปนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่า ตัวเจ้าน้องชายเองจะต้อง ขึ้นไปสอนที่ปะไรโหนกนะครับ ที่ห้องเรียน สาขา นะครับ ก็คือต้องต้องขึ้นเขาไป นะครับ ซึ่งจากปะไรโหนกไปอีก ไม่กี่กิโลนะครับ ที่ดูใน Google เนี่ย ใช้เวลาสักพักหนึ่งก็จะถึงพม่าแล้วนะครับ ถึง โรงเรียนมัธยมพญาตองสูนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ชอบเที่ยวป่า ชอบเที่ยวธรรมชาติแบบไม่ต้องออฟโรดมากเกินนะครับ วันนี้ นิสสัน ดี ยี่สิบสอง นะครับ สามพัน แซด ดี ไอ พา พามานะครับ ยืนยันแล้วว่ามันสามารถไปได้นะครับ แต่ก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าเส้นทางนี้ไม่เคยมาเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่มาเส้นทางนี้นะครับ อ่ะ ถนนก็หมดแล้วนะครับ คอนกรีตที่เหลือนะครับ ก็น่าจะเป็นถนนดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นป่ายางอีกแล้ว ก็เป็นช่วงที่ใช้ความเร็วไม่สูงอยู่แล้วนะครับ ถนนลักษณะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวกรอหน่อยนะครับมีรถสวนทางไปบ้างนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอุ่นใจหรือเปล่านะครับ ถึงวันจริงนะครับ วันสมมุติว่าต้องปฏิบัติงานจริงในเนี้ย ไม่รู้จะมีรถเยอะมากหรือเปล่า หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ หรือนานๆทีนะครับ ลองนึกสภาพว่าถ้ารถเสียรถพังอะไรเนี้ยมันหนักหนาอยู่นะครับ แต่ผมไม่เป็นไรแล้วครับ เพราะผมไม่ได้มาอยู่นะครับ ไอ้เจ้าตัวน้องชายเขาเข้ามาอยู่อ่ะ ก็มาถึงตรงนี้นะครับ ก็มีถนนคอนกรีตหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้เป็นทางขึ้นภูเขานะครับ ก็อาจจะต้องเกียร์สองรอไว้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่เคยมานะครับ ไม่เห็นเส้นทางมาก่อนว่าเส้นทางจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวผมก็จะสองขึ้นไปนะครับ เส้นทางเป็นเส้นทางเลนเดียวนะครับ อาจจะต้องช่วงก่อนโค้งก่อนอะไร อาจจะต้องบีบแตรนะครับ ทักทายดูว่ารถซ้ายขวานะครับ หน้าหลังมีหรือเปล่านะครับ ทัศนียภาพซ้ายขวานะครับ กล้องไม่พอนะครับ จริงๆอยากให้ดูมันก็เป็นเราวิ่งอยู่บนสันเขานะครับ ตรง ตรงยอดแหลมเขานะ ก็ยังคงขึ้นชันอยู่นะครับ พอสมควร นี่น่าจะเป็นเจ้าถิ่นนะฮะ หลบเข้าไปไหล่ทางเลย ถึงโค้งนะครับ บีบแตรนิดนึงนะครับ ใครที่เผื่อไม่เคยมานะครับ แล้วอยาก เออลองมาดู นะครับ ขึ้นเขา นะครับ ตรงโค้งเนี่ย บีบแตรสักนิดนึงนะครับ หมด ถนนหมดนะครับ ชาวบ้านบอกว่าลาดยางหมดแล้วนะครับ ที่ลาดยางหมดแล้วนี่ไม่ใช่ละ ที่เหลือก็คือเป็นทางดินไปละ ทางก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ตรงนี้ก็ถือว่าไม่ไม่สูงมาก แค่ว่ามันลากยาวเข้ามาเท่านั้นเอง จุดนี้ก็เป็นถนนดินนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ต้องขออภัยนะครับ ภาพจะสั่นนิดหนึ่ง เพราะว่ามัน มันเป็นภาพมือถือนะครับ เราก็เกาะอยู่กับที่จับมือถือหน้ารถ ช่วงนี้เป็นทางเลาะไหล่เขานะครับ ถ้าช่วงฤดูฝนเนี่ยก็น่าจะอาจจะขับลำบากนะครับ เพราะว่ามันจะมี น้ำไหลมาจาก ภูเขานะครับ น่าจะผ่านถนนตัดเข้ามาด้วย มีคอนกรีตมาอีกแล้วครับ มีคอนกรีตมานะ เดาๆว่าจะต้องเป็นทางขึ้นแน่นอน ขึ้นตรงนะครับ ทางขึ้นตรงมองไม่เห็น นะครับ เดาไม่ได้ว่ามีรถ ไม่มีรถ บีบแตรไว้ก่อนครับ บีบแตรทักทายกันไว้ เตือนๆกันไว้ว่า เอ้ย เรามีรถมานะ ถ้าเขาตอบรับมาเขาอาจจะบีบแตรมาด้วยก็ได้ครับ อาจจะตอบรับด้วยการบีบแตรมาว่า เออ ข้างบนมีรถ ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเราขึ้นยาวๆเนี่ย แสดงว่าขากลับเราเนี่ยนะครับ มันก็คือการลงยาวนะครับ ถ้าเราลงมายาวๆ แสดงว่าขากลับเนี่ยเราก็ต้องขึ้นยาวๆ เช่นกันนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราประเมินสถานการณ์ไปกลับเข้าป่าอะไรเนี่ย เราก็ควรจะ อ่า ได้ทิปได้อะไรสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่เป็นประโยชน์ต่อการ ตัดสินใจในการเดินทางเข้าป่านะครับตอนนี้สังเกตว่ารอบข้างทางรอบป่าเนี่ยนะครับ มันจะไม่ใช่ป่ายางอย่างกับที่ อ่า เราเจอข้างล่างนะครับ ข้างล่างหมู่บ้านละ ตอนนี้จะเป็นป่าแบบ ตามปกติที่มันควรจะเป็นนะครับ ป่าธรรมชาติ ทางก็จะเป็นคอนกรีตสลับนะครับ ไม่รู้สลับเพราะอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ อ่า เป็นดินแล้วก็ต่อคอนกรีตอีกแล้ว ผมเดาอย่างนี้นะครับว่าถ้าเป็นคอนกรีตก็คือว่ามัน มันจะเป็นทางขึ้น ไม่ทางขึ้นก็ทางลงนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทางเรียบๆธรรมดาเนี่ย เขาก็จะใช้ทางดินไป อันนี้ก็จะขึ้นอีกแล้วนะฮะ เหมือนจะเป็นสองเลนอยู่แล้ว แต่ว่าบีบเข้ามาเลนเดียว ปูนไม่พอ อันนี้คืออยากให้ให้มาเห็นจริงๆนะครับ วิวทิวทัศน์เนี่ย ช่วง เป็นเนินขึ้นเนินลงข้างทางอะไรเงี้ย สวยงามมากนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ มีความพร้อม นะใจกำลังใจได้ก็ลองมาดูนะครับ นี่ก็ ลงจากทางปูนมาแล้ว มาเป็นทางดินอีกแล้ว แต่รถคันนี้นะครับ ก็มันก็ไปมาทุกทางนะครับ ที่ว่าชันๆอะไรในเมืองกาญจน์ รถไม่ได้โฟร์นะครับ รถเป็นขับสองธรรมดา ก็ไปมาหลายที่เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสเดินทางไปอีก เดี๋ยวก็จะ อ่า มาแนะนำเส้นทางให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ จะได้เป็นการอัปเดตเส้นทางแล้วก็เผื่อใครชอบอยากมาเที่ยวก็จะได้มีแนวทางในการมาเที่ยวด้วย ตรงนี้มี มีคนอยู่ ไม่รู้ทำอะไรนะ เป็นคอนกรีตนะครับ เป็นทางคอนกรีตก็ ไม่ขึ้นก็ลงนะฮะ โอ้ดูข้างหน้าหมอกนะครับ ต้องมาดูของจริงฮะในจอไม่ค่อย ไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ทางลงนั้นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรา เราจะไม่รู้เลย แล้วมันโค้งมาแล้วเราก็ลง ถอยหลังกลับก็ยากด้วย <laughs> เป็นเรื่องยากนะครับ ลองวัดใจดูนะครับ ลองลงดู ค่อนข้างชันนะครับ ทางลงตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมาก็ ระมัดระวังด้วยนะครับ เกียร์สองน่าจะพอเอาอยู่นะครับ ภาพจริงๆเนี่ยนะครับ มันชัน มันชันค่อนข้างชันพอสมควรนะฮะ แต่ว่าเวลาที่ อยู่ในกล้องนี่มันดูไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะ บีบแตรนิดนึงนะครับ บริเวณโค้งนี้เพื่อมีรถขึ้นรถลงนะฮะ ก็เป็น โอ้โห ตัว วี นะครับ นิดเดียวนะ ไม่ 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 ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็อาจจะอันตรายสำหรับคนที่ ไม่เคยมานะครับ อืม ตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าเรา อ่า ตรงทางลงเนี่ยเราเห็นว่ามันไม่มีภูเขาสลับซับซ้อนแล้ว มันจะเป็นทาง เหมือนเป็นลุ่มนะฮะ เป็นที่ราบลุ่มก็คือเราน่าจะวิ่งอยู่ในที่ราบแล้วคราวนี้ไม่ค่อยมีขึ้นเขาชันๆลงเขาชันๆแต่ก็ อ้าว มาอีกแล้วอ่ะ ตื่นเต้นนะครับ เป็นการมาครั้งแรกไม่เคยมาก่อน แล้วก็มันไม่มีเส้นทางให้สตรีทวิวเข้ามาดูก่อนนะครับ นี่ก็ถือว่าเผื่อเพื่อนๆ อ่า แวะมาเที่ยวนะครับ ก็จะได้ เห็นว่าเออเรามากันแล้วนะครับ เส้นทางเป็นยังไง ต้องเตรียมอะไรบ้าง อืม ตอนนี้เราอยู่ในขาลงตลอดนะครับ ค่อยๆลงมาเรื่อยๆ มีจุดชันสักจุดหนึ่งตะกี้นะครับ ที่เป็นตัว วี นะครับ นอกนั้นก็ลง ตามปกตินะครับ เรื่อยๆ อื้อหือ หมายังมาได้เลยนะ <laughs> ทีนี้ที่กลัวอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าฝนตกๆนะครับ คือวันที่มาเนี่ยมันจะมีฝนตกอยู่บ้างนะครับ อย่างเมื่อวานที่มาจากตลาด อ่า สังขะ เข้ามาโรงเรียน ห้วยกบเนี่ยนะฮะ ก็ยังมีฝนอยู่บ้าง ก็ ก็ค่อนข้าง อ่า กลัวเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าฝนตก เราอาจจะยังไม่กลับนะครับ อาจจะต้องรอให้ฝนมันดี มัน มันหยุดก่อนแล้วค่อยกลับนะ กลัวลื่นเหมือนกัน เส้นทางตรงนี้ก็ มันจะมีขึ้นอีกแล้วนะครับ <laughs> ตื่นเต้นทุกครั้งที่ต้องขึ้น อ๋อแต่ไม่เท่าไหร่ฮะไม่เท่าไหร่ มีก็แค่ว่าอาจจะต้องบีบแตรนะครับ เวลาที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเวลาขึ้นแล้วมันเป็น สันเนินเนี่ยนะครับอาจจะมองไม่เห็นรถที่จะขึ้นมาด้วยกัน นะต้องให้สัญญาณแตรนะครับ เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเวลาที่เราไปในที่ที่เราไม่เคยไปเราจะแบบ จินตนาการ เผื่อไว้นะครับ มันจะมีไอ้นั่นหรือเปล่ามีไอ้นี่หรือเปล่า ที่ผ่านมาตรงนี้นะครับก็มี ลำห้วยนะครับลอดผ่านไหลผ่านหรือว่าตัดผ่านเนี่ยหลายที่อยู่เหมือนกัน ก็ข้างหน้า มันจะมีบ้านพักอุทยานนะครับมีมีอุทยานตั้งอยู่ที่ทำการอุทยานนะครับไม่ใช่บ้านพัก เป็นที่ทำการอุทยาน มีสมมุติว่าถ้าเรามาเที่ยวเราก็คงมาตั้งเต็นท์ตรงนี้ได้นะมั้งครับถ้าเกิดว่า เอ่อเราไม่มีหมุดหมายที่จะไป ทางที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ไปแบบเรื่อยๆสบายๆนะครับ ก็เลยขอเร่งสปีดนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ตัดออกนะครับเพราะเดี๋ยวเผื่อแบบเออเราจะดู เส้นทางดูอะไร นะครับว่ามันมีจุดสังเกตมีอะไรยังไงหรือเปล่านะครับสปีดไว้แล้วกันนะครับ <laughs> มีรถ Mitsubishi Lancer เหลือเชื่อเหลือเชื่อ มันมาได้ยังไง เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่านิสสันเก่าๆนะครับอย่าง ดี ยี่สิบสอง Frontier เนี่ย กับ Lancer หนึ่งจุดหก จี แอล เอ็กซ์ ไอ เนี่ยนะครับเข้ามาได้เนี่ย ก็แสดงว่ารถทุกคันเนี่ยถ้า มีใจเนี่ยเข้ามามาได้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะมีศาลนะครับ มีศาล ผ่านมายังไม่เจอศาลเลยนะครับ มีศาลเป็น เหมือนเป็นศาลทางเข้าหมู่บ้านนะ อ้าว เจอไฮลักซ์นะครับ ทาง ข้างหน้าขวามือนะครับ ก็จะมี เป็นวัดถ้ำ วัดถ้ำ วัดถ้ำหยก วัด ดูไม่ทันนะฮะ วัดถ้ำ อ้าว เป็นป้ายทางเข้าหมู่บ้านนะครับ บ้านปะไรโหนกนะครับ มาถึงสักทีนะครับ โรงเรียนบ้านปะไรโหนก ข้างขวามือนะครับ มีบ้านตั้ง ตั้งชื่อว่าบ้านหลังสุดท้ายดู ดูชื่อแปลกๆนะครับ ไม่ ไม่แน่ใจว่าความหมายก็คือบ้านที่เป็นหลังสุดท้ายของหมู่บ้านหรือเปล่า หรือว่าเป็นบ้านที่ แล้วก็นี่จะเป็นบ้านโมเดิร์นหลังแรกๆนะครับ ที่เราเจอ หลังจากทางเข้าหมู่บ้าน มา มาอีกแล้วนะครับ ข้างซ้ายเป็นวัดนะครับ เป็นวัด น่าจะเป็นวัดในชุมชน นะครับ น่าจะเจอละ คุ้นๆ ตุๆว่าเป็นโรงเรียนนะครับ ทรงโรงเรียนสังเกตไม่ยากนะครับ ทรงโรงเรียนหนึ่งจะต้องมีเสาธง นะครับ สองจะมีสนาม สนามเด็ก สนามฟุตบอล เครื่องเล่นเด็กนะครับ แล้วก็ ห้องแถว ห้องแถวที่เป็นอาคารเรียนนะครับ นี่แล้วก็มองเห็นแล้วนะครับ แต่ว่า วิสัยทัศน์ของกล้องนะ มัน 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 มันไม่ไป ไม่ได้ไปตามเรามอง ครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปในโรงเรียนนะครับ ดูเป็นโรงเรียนที่ไม่มีคนมา นานมากแล้วนะครับ ไม่มีใครมาทำอะไรในโรงเรียนเลย ไม่มีตัดหญ้าหรือไม่มีกิจกรรมนะครับ อาจจะปิดโควิดในช่วง ช่วงที่เขาปิดไปด้วยนะครับ ก็เลย อยู่ในสภาพแบบนี้ นะครับ ใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์เนี่ยอยู่ด้านหลัง หลังห้องน้ำเนี่ยนะ แล้วก็ ส่วนใหญ่นะครับ อาคารส่วนใหญ่เป็นอาคารบริจาค เขามาทำให้นะครับ อาคารที่เป็นงบ งบจริงๆ ตัวงบจริงๆ ไม่ มิน่าจะมีอาคารเดียวนะครับ ด้านหลังมีโซลาร์เซลล์นะครับ ครูข้างบนนี้มีอยู่ห้าคนนะครับ มีอยู่ห้าคน นี่มีไกด์นำให้ครับ อ่ะ ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันขากลับนะครับ กลับจากโรงเรียนปะไรโหนก มีปัญหาอุปสรรคอย่างไรไปติดตามครับ